ตอนที่ 36 สถานการณ์สิทธิมนุษยชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงจากผู้หญิงและภาคประชาสังคมที่กำลังขยับขับเคลื่อนงาน ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องร่วมก้าวข้ามให้ได้ ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้กันอีกครั้งนะคะ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศราลัตการัน เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และมีการใช้กฎหมายพิเศษในพื้นที่ ทั้งกฎอัยการศึกและพรกฉุกเฉิน ก็ทำให้องค์กรภาคประชาสังคมทั้งในและนอกพื้นที่ต้องมาให้ความสนใจและขับเคลื่อนงานในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชน และกระบวนการยุติธรรมกันอย่างเข้มข้นค่ะ ซึ่งก็ทำงานควบคู่กันไปท่ามกลางสถานการณ์และผลกระทบที่มีต่อประชาชน วันนี้คุณโซรยาจามจุรี หัวหน้าโครงการผู้หญิงภาคประชาสังคม จากสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี ได้สัมภาษณ์คุณพรเพ็ญ คงขจรเกียรติ ผู้อำนวยการมูลนิธิประสานวัฒนธรรม ซึ่งเป็นนักสิทธิมนุษยชนหญิงที่ได้มาขับเคลื่อนงานในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์มาใหม่ๆค่ะ มุมมองของนักสิทธิมนุษยชนหญิงคนนี้ที่มีต่อเหตุการณ์วันนี้เป็นอย่างไร เราไปฟังกันค่ะ
สถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนในพื้นที่วันนี้เนี่ยคุณพรเพ็ญประเมินแล้วคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะ
มีความรู้สึกว่ามันถดถอยลงไปค่อนข้างมากนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในห้วงปี 2554 นะคะ ตั้งแต่ปลายปีจนถึงต้นปีนี้นะคะ มีเรื่องร้องเรียนที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยจำนวนมากนะคะ แล้วก็ยังมีสถิติที่น่าตกใจก็คือมีจำนวนผู้ที่เสียชีวิตนะคะ จากการเหตุยิงรายวันหรือการระเบิดหรือการ ลอบสังหารรวมทั้งเรื่องของการฆ่านอกระบบกฎหมายเนี่ยอยู่ในจำนวนที่สูงมากนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาตั้งแต่เดือนมกราปี 2554 จนถึงเดือนมีนาเนี่ยค่ะ 3 เดือนแรกอะค่ะ ก็มีตัวเลขที่น่าตกใจว่ามันสูงขึ้นมากจากปีที่แล้วในห้วงเวลาเดียวกันนะคะ แล้วก็ผู้เสียหายหรือผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยก็คละเคล้ากันไปทั้ง ชาวบ้านไทยพุทธมุสลิมนะคะ เจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง รวมทั้งมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ซึ่งทำให้เห็นว่าผู้ที่ใช้ความรุนแรงเนี่ยยังสามารถที่จะแสดงพลังนะคะแล้วก็ทำให้เกิดความแตกแยกลึกลงไปอีกในชุมชนนะคะในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ยกตัวอย่างอย่างกรณีโคกโพที่เพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อต้นเดือนมีนานะคะที่มีอิหมัมท่านหนึ่งถูกยิงระหว่างที่เดินทางกลับมาจากประชุมที่อำเภอนะคะน่าจะคนที่เดินทางมาด้วยหนึ่งท่านก็บาดเจ็บนะคะแล้วก็อีกไม่กี่วันต่อมาก็มีการยิงพระสงฆ์ที่กำลังบิณฑบาตอยู่แล้วก็มีเณรนะคะซึ่งเป็น บุคคลที่อายุต่ำกว่า18ปีแต่ก็ต้องมาปฏิบัติภารกิจสงฆ์ในพื้นที่ความขัดแย้งซึ่งเราก็รู้สึกว่ากลไกในการให้ความคุ้มครองสิทธิของผู้บริสุทธิ์รวมทั้งไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธมุสลิมนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อเด็กเนี่ยก็ยังด้อยอยู่แล้วก็พบว่าหลายๆกรณีเนี่ยเด็กมักจะตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงนะคะ
ทางมูลนิธิได้ให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบทางด้านกฎหมายแล้วก็ทางด้านสิทธิมนุษยชนอย่างไรบ้างคะ
เรามีงานอยู่2ส่วนนะคะส่วนหนึ่งก็คือให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะคะในฐานะที่เป็นอาจจะเป็นทนายจำเลยนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือเราฟ้องร้องคดีที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วยนะคะทั้งนี้ก็เพื่อที่จะสร้างบรรทัดฐานนะคะของการรับผิดนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า หลายครั้งเนี่ยเราก็จะถูกมองว่าเป็นคนที่ไปจับผิดเจ้าหน้าที่นะคะทำงานได้แต่ดูแลแล้วก็เอาใจใส่กับผู้ที่อาจจะมีส่วนในการก่อความไม่สงบนะคะไปช่วยจำเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยงานในส่วนที่เป็นทนายโจทก์ฟ้องคดีที่เราเรียกว่าคดียุทธศาสตร์นะคะก็เป็นคดีที่เราต้องการที่จะสร้างบรรทัดฐานให้เกิดขึ้นว่าถ้านะคะมีข้อกล่าวหาในเรื่องของการละเมิดสิทธิที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะหน่วยไหนหรือว่าระยะเวลาไหนก็ตามเนี่ยกลไกการตรวจสอบในกระบวนการยุติธรรมต้องทำงานนะคะอย่างเช่นการรับเรื่องร้องเรียนนะคะการที่ศาลรับฟ้องในคดีสำคัญสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นคดีอิหมัมยะผานะคะคดีที่เกี่ยวข้องกับคนหายหรือคดีที่มีผู้เสียชีวิตในระหว่างการควบคุมตัวเนี่ยเราก็มองว่ากลไกนั้นเป็นกลไกที่เปิดช่องให้ผู้เสียหายนะคะที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ซึ่งเรามองว่ากลไกที่ศาลมาเป็นคนกลางในการรับเรื่องฟ้องทางแพ่งหรืออาญาหรือฟ้องในคดีศาลปกครองเนี่ยเป็นกลไกตรวจสอบนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีโอกาสที่จะแก้ต่างในข้อกล่าวหาต่างๆเหล่านั้นและกลไกในการพูดคุยกันเองเป็นการภายในเพื่อที่จะสู้คดีหรือพูดคุยกันเป็นการภายในเพื่อที่จะป้องปรามไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น
ในสถานการณ์ความรุนแรงแบบนี้เนี่ยกระบวนการยุติธรรมและก็สิทธิมนุษยชน มีความสำคัญยังไงบ้าง
เพราะว่าหลายๆครั้งที่เรามองดูเรื่องปัญหาความขัดแย้งอะค่ะ ทุกครั้งเลยในเรื่องของการเจรจาก็ตามในเรื่องของการยุติการยิงเขาเรียกว่าการหยุดยิงเนี่ยนะคะ หลายครั้งเนี่ยเราพบว่าในสนธิสัญญาต่างๆหรือในการพูดคุยเนี่ยก็จะมีการพูดคุยเรื่องกระบวนการยุติธรรมแล้วก็จะมีการพูดคุยกันในเรื่องสิทธิมนุษยชนว่าทุกฝ่ายจะต้องเคารพนะคะ ทั้งนี้ในบริบทต่างประเทศเนี่ยมันจะมีคู่ขัดแย้งที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะจะเป็นกลุ่มอะไรก็ตามกับรัฐนะคะแต่พื้นที่3จังหวัดนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่ยากมากก็คือเราไม่มีคู่ขัดแย้งที่ชัดเจนนะคะแต่สิ่งที่เราเรียกร้องแล้วก็ทำงานอยู่ตลอดก็คือว่ารัฐเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้ปกครองเนี่ยก็อาจจะต้องยินยอมที่จะดำเนินการเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมเนี่ยก่อนดังนั้นในความคิดเห็นของเราก็คือว่ารัฐควรจะต้อง กระทำการทุกประการไม่มีข้อยกเว้นนะคะไม่ว่าจะสถานการณ์ ความรุนแรงหรือสถานการณ์ความฉุกเฉินสถานการณ์ความไม่สงบใดๆที่จะไปทำการใดๆที่นอกกฎหมาย หน้าที่อย่างกรณีที่ผู้ก่อความไม่สงบนะคะอย่างที่ว่า ระเบิดนะคะหรือไปวางระเบิดหน้าโรงพยาบาลนะคะหรือไปยิงรถทหารที่กำลังวิ่งซึ่งเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะมีการปะทะนะคะหรือไประเบิดในที่สาธารณะนะคะในตลาดที่มี ผู้บริสุทธิ์นะคะอยู่จำนวนมากโดยที่ไม่มีการตั้งเป้าว่าหมายถึงจะทำร้ายผู้ใดเนี่ยเราก็มองว่าเป็นการก่อการร้ายซึ่งก็ได้รับการประณามนะคะแล้วก็ ทางมูลนิธินะคะก็ได้มีแถลงการในเรื่องการประณามการก่อการร้ายในลักษณะเช่นนี้ที่ หวังผลต่อผู้บริสุทธิ์แล้วก็สร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในชุมชนเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากนะคะในหลายๆครั้งในหลายๆเหตุการณ์
เราจะเห็นว่าตั้งแต่เกิดสถานการณ์เนี่ยผู้หญิงซึ่งเดิมเป็นผู้ได้รับผลกระทบสามีถูกยิงสามีถูกฟ้องร้อง แต่วันนี้เนี่ยเราพบว่าผู้หญิงเหล่านี้หลายคนเนี่ยลุกขึ้นมาเป็นผู้ปกป้องสิทธิ์เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิ์หรือได้รับผลกระทบคนอื่นๆด้วยไม่ใช่แค่คนในครอบครัวเท่านั้นคุณพรเพ็ญมองบทบาทผู้หญิงตรงนี้ยังไงบ้างคะ
บริบทของเรื่องความมั่นคงแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยด้วยนะคะ ผู้ชายก็มักที่จะถูกเฝ้าระวังถูกติดตามนะคะในฐานะที่อาจจะ เป็นกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะเข้าไปสู่การใช้ความรุนแรงนะคะ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นเป้าหมายหลักของทาง หน่วยงานต่างๆว่า ถ้ากันผู้ชายไว้ได้เนี่ยเหตุการณ์ก็จะสงบอะไรเงี้ยนะคะ จนทำให้ผู้หญิงเนี่ยกลับมามีบทบาทสูงขึ้นแล้วก็มากขึ้นในหลายๆพื้นที่นะคะ ยังมีหลายครอบครัวซึ่งกลายเป็นผู้เสียหายซ้ำซ้อนด้วยซ้ำนะคะพ่อเสียชีวิต สามีเสียชีวิตแล้วตัวเองก็ต้องดูแลลูกนะคะ บุคคลเหล่านั้นอาจจะต้องมีกลไกพิเศษนะคะในการเข้าไปเยียวยานะคะหรือก็ค่อยๆขยับนะคะให้เขากลับมากลายเป็นผู้ให้นะคะผู้ที่สามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบุคคลเหล่านั้นอาจจะต้องได้รับการช่วยเหลือที่เป็นระบบ ยั่งยืนนะคะให้เขาสามารถช่วยตัวเองได้แล้วก็ ที่สำคัญคือผู้หญิงเป็น คนที่ดูแลลูกนะคะถ้าเขาไม่มีศักยภาพในการดูแลตัวเองนะคะในการพัฒนาความเข้มแข็งของจิตใจตัวเองเนี่ยการออกมาทำงานเพื่อสังคมโดยที่ทิ้งให้ลูกไม่ได้รับการเยียวยาหรือเอาใจใส่เท่าที่ดีเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราอาจจะมีส่วนในการสร้างสมาชิกในสังคมที่ไม่เข้มแข็งก็อาจจะกลายเป็นปัญหาในอนาคตได้อีกนะคะอย่างเช่นถ้าเราทอดทิ้งทำงานแต่งานสังคมใช่ไหมคะลูกติดยาขาดความอบอุ่นหรือว่าถูกชักจูงไปในการกระทำที่อาจจะเราไม่คาดคิดนะคะก็เป็นภาระของเราด้วยดังนั้นผู้หญิงก็คงจะต้องใช้ความรู้ความสามารถในการทำให้ชีวิตตัวเองสมดุลใช่ไหมคะทั้ง ตกเป็นเหยื่อแต่ก็ยังเป็นแม่แล้วก็เป็นที่คาดหวังขององค์กรอื่นๆอีกนะคะก็คิดว่าเราต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันไปนะคะ
คุณผู้ฟังคะฟังรายการวันนี้ก็จะทำให้คุณผู้ฟังเข้าใจงานขององค์กรภาคประชาสังคมที่กำลังขับเคลื่อนงานด้านสิทธิมนุษยชนมากขึ้นนะคะโดยผ่านการให้สัมภาษณ์ของคุณพรเพ็ญคงขจรเกียรตินักสิทธิมนุษยชนจากมูลนิธิประสานวัฒนธรรมค่ะ หากงานด้านนี้เข้มแข็งการละเมิดสิทธิน้อยลงและประชาชนเชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมสร้างความเป็นธรรมให้เขาได้จริงๆประชาชนก็จะเลือกที่จะใช้ช่องทางของกระบวนการยุติธรรมเพื่อต่อสู้เรียกร้องความเป็นธรรมค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะก็อาจจะมีส่วนช่วยทำให้สถานการณ์ความรุนแรงและการต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธลดน้อยลงไปได้ค่ะ และนี่ก็เป็นความหวังของคนทำงานภาคประชาสังคม สำหรับวันนี้รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ดิฉันอัศรา รัตการันต้องลาไปก่อนขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านสวัสดีค่ะ ร่วมสนับสนุนผู้หญิงส่งเสียงโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีออกแฟมสหภาพยุโรปและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.civicwomen.com ผู้หญิงภาคประชาสังคม